จองที่พักไว้แล้วค่ะ
เดี๋ยวรบกวนเลี้ยวซ้ายไปตามทางประมาณ ห้าสิบ เมตรลานจอดใต้อาคารอยู่
มีที่เช็คอินด้วยใช่ไหมคะ เช็คอินอยู่ตรงนี้เนาะ อ๋อค่ะ ค่ะ เรามาถึงโรงแรมแล้วนะคะ เพื่อนๆ โอ้ยไม่ได้เที่ยวนานเลยนะคะ ตั้งแต่โควิดนะคะ วันนี้เรามาพักกันที่ไหนคะ Hotel Labaris นะคะ อ่านี่เขาบอกว่าให้เรามาจอดใต้อาคาร เราก็มาจอดใต้อาคารก่อนนะคะ อุ้ยเขาให้มาทำอะไรเนี่ยตอนนี้เรามาถึงที่โรงแรม Hotel Labaris แล้วนะคะ
ให้ถึงนี่ให้หนูพูดหน่อย
เอออ่ะหนูอ่ะหนูพูดอ่ะ
และจากเรามาถึงที่นี่แล้วนะคะ จากตอนนี้เรากำลังรออยู่ค่ะ
เออ รอเข้าห้อง
รอเข้าห้องค่ะ
ค่ะ เราเช็คอินเรียบร้อยแล้ว
เราเช็คอินเรียบร้อยแล้วจากนั้นแล้วก็ลา
ค่ะ เราใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันค่ะ เฟสสาม
ใช่ค่ะ พ่อไม่ได้มาด้วยเพราะยุ่งค่ะ
ใช่ค่ะ <laughs> พ่อไม่ได้มาเยอะ เดี๋ยวเราไปดูห้องกันดีกว่านะคะ ว่าห้องเป็นยังไง อันนี้ welcome drink นี่ welcome drink อ่ะแป้งมาชนแก้วกับแม่หน่อย
เออแม่นี่แก้วหนูนะแม่
เฮ้ยไม่ใช่หมามียังไม่ได้กิน อันนี้อ่ะอ่ะอ่ะให้หนูก็ได้ อ่ะ อ่ะมาชนชนแก้วชนแก้ว welcome drink นะคะ อืม อร่อย อร่อย อร่อยไหมคะ ตื่นเต้นไหมคะมา ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม ชอบไหม
หนูตื่นเต้นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
โอ้โอเคงั้นเราไปดูห้องพักกันเลยนะคะ
ไปกันเลยสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เราก็จะไปเดินตรงนั้นกันนะคะ
ค่ะ บริเวณโรงแรมนะคะ
เพราะว่าคนคน
ช้าๆ แป้งเดินช้าๆหน่อยนะลูกแม่ตามไม่ทัน
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคนที่เช็คอินบอกว่าตรงนี้วิวสวยค่ะ
โอ้ค่ะ
มีคะแนน
อ๋อพี่ตองบอกว่ามีสระน้ำ
มีสระน้ำก็คือ พอเราเสร็จแล้วเรากำลังรออยู่นะ พี่ตองมาลองด้วย
เนื่องจากว่าเอ่อ เรายังเข้าห้องพักไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขายังทำห้องไม่เสร็จก็เลย พาเด็กๆมาเดินดูบรรยากาศ
เราก็เลยมาเดินเล่นกันเถอะค่ะ
เดินเล่น ภายในโรงแรมก็จะ เขียวไปหมดเลยค่ะหญ้า เอ่อตกแต่งด้วยต้นไม้สวนสวยมากเลยนะคะ
ให้หนูพูดหน่อย
อ่ะหนูพูดเลยอ่ะลูก
เอ่อนั่นโอ้มีสนามเด็กเล่นตรงนั้นด้วย
โอ้ มีสนามเด็กเล่นด้วย
คนบอกที่อยู่บนเช็คอินบอกว่าสามารถไปตกแต่งหน้าเค้กได้ด้วย หนูก็เลยอยากขอให้แม่พาหนูไปหน่อย
อ่ะปาไปไปดูสิคะเป็นยังไงคะตกแต่งหน้าเค้กพี่ใบตองมาลูก
ไปค่ะ ไปดูกันเถอะค่ะ
ตกแต่งหน้าเค้ก
นี่เราก็สนุก ไปคว้างกัน พี่ตา
แป้งหันมา bye bye กล้องหน่อยลูก อืม
ตอนนี้เราก็เลยจะเดินตรงไปทางนั้นนะคะ มันเป็นที่ที่หนูชอบที่ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
อืม
เอ้ย
แม่ไม่แน่ใจว่าเขาให้ตกแต่งหน้าเค้กตรงไหนนะคะ
ไม่รู้แต่อาจจะไปถามพนักงานก็ได้อาจจะรู้
โอ้ตรงนี้สวยจังเลยลูก
อย่างที่พูดเป๊ะๆที่นี่สวย
สวย
อยู่แล้ว
อ่ะปามามาทางนี้ค่ะมาทางนี้
เราจะไป เราไปทางนู้นเราไปดูทางนั้นกันเถอะ
มาทางนี้ลูก
เอาแม่แต่เขาไม่ให้เข้านะ
อ้าวเหรอ น่าจะได้นะลูกเดินไปได้
ไปถามพี่เขาสิ
อืม
ตรงนี้เป็นเราบริเวณห้องอาหารนะคะ ในห้อง แล้วก็ห้องครัวคือห้องแต่งหน้าเค้กนะคะ
อ๋อ
พี่ตังตื่นเต้นเรื่องกำลังจะไปว่ายน้ำ
ค่ะ
เราก็เลยมาดูหน่อยว่าห้องแต่งหน้าเค้กมันทำยังไง
ค่ะ อ๋ออันนี้เป็นห้องอาหาร น้องแป้งของหนูทำคัพเค้กสีอะไรคะ
สีสีนี้กับสีนี้ค่ะ
โอ้อ่านไหนดู
ของแม่หนูใช้สีนี้แต่ของหนูใช้สีนี้
โอเคอ่ะหนูลองทำเลย
แม่หนูขอช้อนหน่อย
โรยเลยค่ะ สายลุงนี่ของของโปรดหนูใช่เลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
สายลุงนี่ของโปรดหนูเลย อันนี้เราทำคัพเค้กริมสระน้ำเลยนะคะ ทำคัพเค้กริมสระน้ำโอ้บรรยากาศดีมาก นี่คุณยายนะคะ บรรยากาศสบายๆ
แม่ของหนูออกมาแย่ซูคีมากเลยอ่ะ
เออ
เนี่ยไงแม่ดูเนี่ยแย่มากเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาโชว์ให้แม่หน่อยสิ โอ
แย่มากอ่ะแม่
้ ไม่อะไรอะลูก อร่อยอยู่ ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวเรามาทำคัพเค้กเดี๋ยวแม่ช่วยเนาะ
หนูอยากทำให้
เสร็จแล้วเราเข้าที่พัก เมื่อกี้นี้เขาโทรมา
หนูอยากทำเหมือนแม่อ่ะ
อ๋อ ได้ได้เอาแม่ยกให้ของหนูเอาให้ของแม่เอาไปเลยนะ อ้าว ไปแล้วเราจะเข้าห้องพักกันแล้วนะคะ
แป๊บหนึ่งลูก
อันนี้ห้องพักชั้นไหนคะ ค่ะ ห้องพักจะอยู่ชั้นสองค่ะ อ๋อ
โอ้ห้องอาบน้ำสวย
อันนี้ชั้นสอง อืม
พี่คุณจุ๋มเข้ามาก่อนนะคะ
ชั้นสอง อู
เราไปดูห้องน้ำกันไหมคะ
้ โอ้
ไม่
ระเบียงสวยมากเลยค่ะ อู
เราไปดูห้อง้น้ำกันไหมคะ
อ่าได้ค่ะอ่าแป้งค่ะ แป้ง น้องแป้งค่ะ ไปห้องน้ำค่ะ
เอาทำไมมันเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ ไม่มีอะไรค่ะลูก อุ้ย
เฮ้ย
เอ้า
มีม่านปิด
โอ้ ทำไมห้องน้ำเซ็กซี่จังเลยลูก
ไปดูดิแม่
โอ
เอ่อไม่ท้ราบว่าอยากแบบอาบด้วยกันไหมคะ
โอ้ ห้องน้ำเซ็กซี่มาก เอ้า ตายแล้ว เห็นข้างนอก โอ้ อันนี้ก็จะเป็นของใช้นะคะ โอ้ ก๊อกน้ำ เพลินมากเลยค่ะ
ก็เดี๋ยวจะ
อันนี้อ่ะไหนทำท่าอาบน้ำค่ะ
เดี๋ยวจะอาบน้ำโชว์
โอ้ อาบน้ำทั้งชุดนี้เลยใช่ไหมคะ มีผ้าเช็ดตัว โอ้นี่
เออสบายมันจะขึ้นประตู
แล้วตรงนี้คืออะไรคะ ตรงนี้คืออะไร
อ่าเล่นซ่อนแอบหรือไม่ก็เล่นไพ่อะค่ะ
อ๋อ โอ้
ค่ะ
แม่หนูจะนอนเตียง
อันนี้ก็ทั้งคืนแล้ว
มินิบาร์
แม่
มินิบา
นุ่มอ่ะ
ร์
เปิดเอาไปที่บาร์อันนี้ดูไหมคะ
อ๋อ มินิบาร์มีอะไรคะ มีน้ำ
มีน้ำอันนี้ทานได้หมดเลยนะคะทานฟรีหมดเลยค่ะ
ทานฟรีไหมคะ อ๋อ
เขาบอกเหรอ เขาบอกเมื่อกี้นี้เขาบอกค่ะ
ไม่ชาร์จเนาะ
ไม่ชาร์จค่ะ
โอ้ไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวเราหมด
ตรงนี้เลยค่ะ
หนูขอดูหน่อย
coffee coffee and tea
อันนี้มีอะไรบ้าง เอ้า แล้วเลนี่ก็ฟรีเหรอคะ
น่าจะฟรีนะคะ เขาบอกว่าทานได้หมดนี่คะ
โอ้อ่ะแป้งเอาโอริโอไปแล้ว อืม โอ้อ่ะโอ้โหพี่สาวนอน
อ้าว พี่ต้องเพิ่งออกไปจากระเบียงอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
นั่นแม่ระเบียง
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมเอาของมาดีกว่านะคะ ห้องพักสวยมากเลยค่ะ
หนูอยากพักสักแป๊บ
มีโต๊ะเขียนหนังสือด้วย
หนูจะ
โอ้ เตียงก็น่าค่ะ
ออกไปทำไม
เราก็มาถึง ร้านอาหารแล้วนะคะ ร้านอาหารแล้วทีนี้เราจะมาดูลายอาหารเช้า ว่าอาหารเช้าเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูนะคะ เออแป้งทำอะไรคะ อ๋อ น้ำส้ม โอ้ยเก่งมากเลย นี่ก็จะเป็นกาแฟสด อ่า
ไม่บอกมาเช็คอินที่โรงแรม
อ๋อค่ะ นี่กาแฟสด เอ้ย เนสกาแฟ ค่ะ โอ้ อาหารเช้าเยอะมาก เยอะมากเลย นี่เป็นอะไรคะ ชีส สลัด อ่า เราก็แพนกล้องเราหน่อย เยี่ยมเยี่ยม
เดี๋ยวนะคะ ติดไปด้วยเหรอคะ
ค่ะ นี่สลัดนะคะ แล้วก็น้ำจิ้ม โอ้ เยอะมากเลย แล้วไม่มีอะไร ก๋วยเตี๋ยว อุ้ย อุ๊บ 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 ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวนี้ก็เมนูไข่เราสามารถออเดอร์ได้ที่โต๊ะนะคะ ลาบาลิสแพนเอ๊ะช้าลูก
เนี่ย
ขา
นี่
อูแยมเยอะมากเลยลูก เมเบิลไซรัป ช็อกโกแลต อันนี้อะไร ช็อกโกแลตฟองดู โอ้ ว้าว ไปไม่เอาไม่เอามือจับลูก ขนมปัง อันนี้อะไรเอ่ย
หนูจะกินแต่แต่
เป็นอะไรข้าวต้ม โอ้ เยอะมากเลยลูกอาหาร
แม่หนูชอบวันนี้อยากกินได้
อันนี้เขาเรียกอะไร มัช มัชเมลโล่ เฟรชฟรุต อ๋อ หนูอยากกินแต่หนูต้องทานข้าวก่อนนะคะ คนสวยมานี่ลูก ทานข้าวก่อนนะ ไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็นอาหารเช้า แม่เปิดดูสิ ผัดไก่ผัดขิง ผัดคะน้า โอ้ ค่ะลูก
แม่มาด้วยหน่อยหน่อยโอ้กินร้อน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ โอนตินร้อน โอเค เอาแป้งจะกินโอนตินร้อน
ต้องต้องกับโอมกินร้อนเพราะว่าถ้าเกิดหนูถ้าเกิดหนูหนาวถ้าเกิดหนูหนาวหนูก็จะกินโอมกินร้อนถ้าเกิดหนูร้อนหนูก็จะกิน
อ๋อ ค่ะ ได้ค่ะ นี่นาสีทำอะไรคะ
เอ่อทำผลไม้น้ำผลไม้คั้นค่ะ
อ๋อ self service ใช่ไหมคะสี Station Fruit Juice
ใช่ค่ะ self service แล้วเราก็ทำแบบนี้ปึ๊บนะคะ
อ๋อ
แล้วก็กดเครื่อง เอ่อมาแล้วค่ะ
โอ้แต่ไม่มีมีแครอทส้ม
ก็ไม่มีค่ะ มี
มีแครอท
มีแครอทแล้วก็มีแตงโม
แล้วน้ำมันจะออกตรงไหนคะน้าสี
นี่ไงออกมาแล้วค่ะ ใช่ไหม
อันนี้อะไรคะลูก คอนเฟกอุ้ยของโปรดหนูเลย ฮะ อันไหนหนูจะเอาวันนี้เหรอ Honey Star เดี๋ยวนะอ่าแป้งแป้งถือชามถือชามก่อนลูก อ่ามาเดี๋ยวมามีตักให้ เดี๋ยวมามีตักให้นะ เอาแค่นี้พอไหมคะ พอไหม พอเนอะ โอเคเอามาใส่นมไหมคะหรือเอาเปล่าๆใส่นมไหม หรือว่ากินเปล่าๆใส่นมอ่าแป้งลองทำสิคะ ใช่มิ้วลูก แต่นิดเดียวพอก็ได้ลูก ออกลงไหม ลงไหมลูก เออโอเค เราไปทานที่โต๊ะนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่โรงแรม Labaris เขาใหญ่โฮเทลนะคะแล้วก็ข้างในก็คือเป็นห้องพักที่ก๊อฟกับครอบครัวและก็เพื่อนๆนะคะมาพักกันนะคะ เอ่อบรรยากาศดีมากเลยค่ะอากาศดีมากเลยนะคะแต่ว่าเราต้องสำรองล่วงหน้านิดนึงนะคะเพราะว่าตอนที่ก๊อฟมาพักนี่ห้องพักนี่เต็มหมดเลยนะคะในส่วนของเอ่อห้องพักนี่สะอาดกว้างกว้างขวางนะคะแล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะล็อบบี้ก็สวยนะคะแล้วที่สำคัญนะคะถูกใจเด็กๆมากเลยเพราะว่าเด็กๆเนี่ยได้เล่นสระน้ำมีสไลเดอร์แล้วก็มีน้ำพุส่วนอาหารเช้าเนี่ยให้เต็มสิบเลยนะคะเพราะว่าถูกใจคุณแม่คุณน้าแล้วก็เด็กๆมากเลยอาหารก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะพนักงานก็บริการดียิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ มามีอาสามาขอถ่ายรูปให้ด้วยนะคะอยากอยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองมาพักกันนะคะครั้งนี้เป็นครั้งแรกของก๊อฟแล้วก็ครอบครัวนะคะที่ได้มีโอกาสมาพักที่โรงแรม Labaris นะคะอ้อมีคาเฟ่น่ารักน่ารักด้วยนะคะชื่อว่า Rabbit Cafe นะคะเดี๋ยวก็เอ่อถ้ายังไงเนี่ย อ๋ออีกอีกอย่างหนึ่ง ก๊อฟใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันเฟสสามนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะคะที่จะได้พบกับโรงแรมห้าดาวในราคาที่ น่ารักราคาที่เราราคาคบได้แล้วกันนะคะวันนี้ก็ถือโอกาสพาเพื่อนๆมา พักเที่ยวนะคะ ที่เขาใหญ่นะคะห่างหายจากคลิปไปนานเลย วันนี้มีโอกาสดีก็เลยได้มาอัดคลิปให้เพื่อนๆ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆเพลิดเพลินแล้วก็สนุกสนานนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย